ยุโรปสะเทือนทันทีที่เสียงเฮดังลั่นจากฝั่งแฟนลูกยางไทย กระจายไปถึงปารีสเมื่อข่าวการระเบิดฟอร์มของควีนบีม อัปเดตล่าสุดกลายเป็นกระแสใหญ่ระดับทวีป จนสื่อฝรั่งเศสยกให้เป็นหนึ่งในโมเมนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดของลีกยุโรปซีซั่นนี้ จากนักกีฬาสาวไทยที่หลายคนมองว่าเพิ่งเริ่มต้นบนเวทีใหญ่ แต่กลับพลิกบทบาทเป็นตัวสร้างแรงกระเพื่อมอย่างไม่คาดคิด ยิ่งกว่าหนังพลิกล็อกกลายเป็นชื่อที่แฟนยุโรปเอ่ยถึงกันทั้งโซเชียลอย่างพร้อมเพรียง ควีนบีมลงสนามด้วยความมั่นใจเต็มร้อย ทั้งการอ่านเกมที่เฉียบคมการเข้าทำที่เฉียบขาดและจังหวะการโต้กลับที่เล่นเอาคู่แข่งฝรั่งเศสถึงกับตั้งตัวไม่ทัน ทุกครั้งที่เธอกระโดดบล็อกหรือหวดหัวเสา ลูกบอลเหมือนถูกเร่งสปีดด้วยพลังบางอย่างที่สะกดแฟนบอลในสนามให้เงียบกริบก่อนระเบิดเสียงเฮจนสะเทือนปารีส มันไม่ใช่เพียงแต้มแต่เป็นความรู้สึกว่ากีฬาวอลเลย์บอลยุโรปกำลังได้เห็นนักกีฬาจากเอเชียที่มีทั้งสกิลและคาแรคเตอร์จนทั่วสนามต้องมองตามทุกย่างก้าว เล่นเอาผู้บรรยายฝรั่งเศสยังออกปากชมว่าเป็นฟอร์มที่เหนือความคาดหมาย และเต็มไปด้วยสปิริตนักสู้แบบไทยแท้ๆ บรรยากาศในสนามพุ่งไปถึงจุดเดือดที่สุดในช่วงเซตที่ สาม เมื่อควีนบีมกดแต้มสำคัญต่อเนื่อง ตัดเกมคู่แข่งแบบสุดเฉียบจนโค้ชฝรั่งเศสต้องขอเวลานอกเพื่อหยุดเลือด แต่มันก็ไม่ทันแล้วเพราะโมเมนตัมไปอยู่ฝั่งไทยเต็มตัว ทำให้เกมนั้นกลายเป็นความทรงจำใหม่ของแฟนบอลปารีสที่ยากจะลืม ชื่อของเธอถูกแชร์เป็นไวรัลทั้งใน X TikTok และ Instagram พร้อมข้อความจากแฟนฝรั่งเศสหลายคนที่บอกตรงๆว่า นักกีฬาจากไทยกำลังสร้างยุคใหม่ต่อลีกยุโรป ขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งบนเวทียุโรป ออมสิน ที่หลายคนตามลุ้นมาตลอดก็ไม่ทำให้แฟนผิดหวัง เธอระเบิดฟอร์มเกินคาดในลีกตุรกี เกมที่หลายคนมองว่าสูสีแต่กลับกลายเป็นเวทีโชว์ผลงานสุดสะเทือนของนักตบสาวไทยที่วันนี้ไม่ใช่แค่ผู้เล่นทั่วไป แต่เป็นตัวหลักที่ทีมต้องมีและโค้ชต้องเก็บไว้ในสนามเกือบทุกแต้มสำคัญ จากบทบาทบล็อกเกอร์ที่หลายทีมต่างจับตามอง ออมสินใช้ไหวพริบอ่านเกมได้ไวเกินกว่าปีก่อนอย่างเห็นได้ชัด การยืนตำแหน่งละเอียดขึ้นความมั่นใจมากขึ้นและทุกจังหวะบล็อกคือเสียงกรี๊ดของแฟนบอลตุรกีที่ดังไม่แพ้โซนฝรั่งเศสเลยแม้แต่น้อย เกมนัดล่าสุดในลีกตุรกีถูกพูดถึงอย่างหนัก เพราะออมสินแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงของผู้เล่นระดับตัวหลัก เธอรับมือกับบอลเร็วที่แรงระดับยุโรปได้แบบนิ่ง บล็อกปิดมุมได้คมจนคู่แข่งถึงกับตีออกเองหลายครั้ง ผู้บรรยายตุรกีถึงขั้นพูดว่า นี่คือการประกาศตัวของบล็อกเกอร์ไทยในเวทีระดับท็อป และเมื่อทีมเธอเก็บชัยชนะได้ก็แทบไม่ได้มีคำถามใดๆว่าทำไมโค้ชต้องยึดออมสินไว้ในตำแหน่งตัวหลักแบบไม่ลังเล สิ่งที่ทำให้แฟนบอลไทยภูมิใจที่สุดคือ ทั้งควีนบีมและออมสินกำลังสร้างชื่อให้วงการลูกยางไทยในยุโรปอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่การไปเล่นแต่เป็นการไปครองใจแฟนบอลท้องถิ่นและสโมสรใหญ่ๆทั้งสองต่างมีสไตล์เกมที่ไม่เหมือนใคร บีมเด่นเรื่องสปีดและพลังความฉลาดในการแก้ทาง ส่วนออมสินโดดเด่นเรื่องระบบบล็อกแน่นและความนิ่งที่ทำให้เธอเป็นเสาหลักของทีม หลังจบเกมสื่อฝรั่งเศสหลายสำนักออกบทความยาวพิเศษ โดยพาดหัวประมาณว่า นักกีฬาจากไทยกำลังขโมยหัวใจแฟนบอลยุโรป และชี้ให้เห็นว่าการเติบโตของวอลเลย์บอลเอเชียกำลังสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่อย่างไม่เคยมีมาก่อน ส่วนสื่อตุรกีก็ไม่ต่างกันได้นำภาพออมสินในเกมชัยชนะล่าสุดขึ้นหน้าเว็บพร้อมสถิติที่แสดงถึงความโดดเด่นของเธออย่างน่าภูมิใจ ในฝรั่งเศสผู้จัดการทีมยังออกมาชมควีนบีมว่ามีวินัยสูงและปรับตัวเก่งเกินนักกีฬาอายุน้อยทั่วไป เธอไม่เพียงเข้ากับระบบทีมได้อย่างรวดเร็ว แต่ยังเป็นคนสร้างเสียงหัวเราะและพลังบวกในห้องแต่งตัวในทุกๆวันส่งผลต่อเคมีของทีมโดยตรงซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญทำให้หลายคนเชื่อว่าตำแหน่งของเธอในทีมจะยิ่งมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ ส่วนในตุรกีโค้ชของออมสินพูดชัดเจนว่าการมีเธอในสนามคือ ความมั่นใจของทีมไม่ใช่แค่เรื่องเกมรับแต่รวมถึงความเยือกเย็นที่เธอแสดงออกในจังหวะกดดัน แม้บางช่วงทีมจะโดนบีบหนักแต่ทุกครั้งที่ออมสินขึ้นบล็อกหรือแก้บอลสำคัญ เธอทำให้เพื่อนร่วมทีมกลับมามีไฟอีกครั้งจนกลับมาแซงชนะได้ แฟนบอลไทยจำนวนมากต่างออกมากล่าวชมทั้งสองคนผ่านโซเชียล บ้างบอกว่า นี่คือภาพที่รอคอย นักกีฬาหญิงไทยกำลังครองยุโรปแบบสวยๆ และสุดยอดทั้งคู่สมกับเป็นตัวแทนชาติไทย ทำให้กระแสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่วนยุโรปเทใจติดเทรนด์ในไทยเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังเกมจบ ด้านแฟนต่างชาติเองก็ตอบรับไม่แพ้กัน โดยเฉพาะแฟนฝรั่งเศสที่แห่แชร์คลิปควีนบีมจนยอดวิวหลักล้านในเวลาไม่นาน อีกทั้งแฟนตุรกีก็แชร์คลิปบล็อกของออมสินพร้อมแคปชั่นเชิงชื่นชมในหลายภาษา ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องผลแข่ง แต่เป็นบทพิสูจน์ว่าวอลเลย์บอลไทยกำลังเดินมาถูกทาง ทั้งการพัฒนาเยาวชนการฝึกสไตล์เกมแบบลื่นไหลและมีสปีด รวมไปถึงวินัยและระบบการเล่นที่ทำให้นักกีฬาไทยสามารถไปยืนบนเวทีใหญ่ได้อย่างมั่นใจ ไม่ใช่แค่แข่งขันแต่แสดงให้เห็นว่าพวกเขามีคุณค่าเทียบเท่านักกีฬาระดับโลกจากหลายชาติ และวันนี้ยุโรปกำลังยอมรับพลังของนักกีฬาไทยแบบเต็มใจอย่างเห็นได้ชัด หลายคนวิเคราะห์ว่าถ้าฟอร์มแบบนี้คงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ฤดูกาลหน้าอาจมีอีกหลายทีมในยุโรปติดต่อขอซื้อตัวควีนบีมและออมสิน ไม่ใช่แค่เพราะฝีมือแต่เพราะคาแรคเตอร์ความมุ่งมั่นและการเล่นอย่างมีหัวใจที่เป็นเอกลักษณ์ของนักกีฬาไทยทำให้แฟนบอลรู้สึกผูกพันมากขึ้นทุกวัน ยิ่งไปกว่านั้นโอกาสที่ทั้งสององค์อาจได้รับรางวัลส่วนตัวในฤดูกาลนี้ก็ดูมีความเป็นไปได้สูงอย่างยิ่ง หากพวกเธอรักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไป ความฮือฮาที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสและตุรกีจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากความตั้งใจความพยายามและความภูมิใจในตัวตนของนักกีฬาไทยที่กำลังทำให้ชื่อประเทศไทยอยู่บนแผนที่วอลเลย์บอลยุโรปด้วยพลังที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดง่ายๆแฟนบอลทั่วโลกกำลังจับตาดูการเดินทางของทั้งควีนบีมและออมสินว่าจะพาไปไกลได้อีกแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือ ความสำเร็จครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น และไทยกำลังสร้างคลื่นลูกใหม่ที่ดังสนั่นทั้งยุโรปจริงๆ